ผลการดำเนินงานกศน.อำเภอน้ำพอง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 ตามนโยบาย ดังนี้ กศน.อำเภอน้ำพองทั้ง 12 ตำบลพบกลุ่ม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอย่างเข้มข้น จัดกิจกรรมเคารพธงชาติทุกเช้าวันจันทร์ ต้อนรับการนิเทศห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพอง จากสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นำโดยผอ.วิเชียรโชติ จัดทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิก จัดกลุ่มอาชีพรูปแบบวิชาชีพชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างตัดผมชาย หลักสูตรช่างเชื่อม หลักสูตรช่างปูน หลักสูตรช่างก่อสร้างพื้นฐาน หลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์จากการทอเสื่อกก หลักสูตรการสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกเป็นต้น จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการค่ายคุณธรรม โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดในชีวิตประจำวัน โครงการอบรมสุขภาวะในชุมชนกับโรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิด -19 โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และความเป็นมาของบรรพบุรุษไทย โดยวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญ ทำให้ผู้เข้ารับการอบรมสนใจ และมีความตั้งใจในการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความสนใจใฝ่รู้ ให้แก่นักศึกษากศน.อำเภอน้ำพองยิ่งยิ่งขึ้นไป
กศน.อำเภอเขาสวนกวาง จัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ ทุกวันจันทร์ เพื่อปลูกจิตสำนึกในความรักชาติ ศาสนา กิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษา ทั้งแบบออนไลน์ และแบบพบกลุ่ม ตามบริบทของนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 กศน.อำเภอเขาสวนกวาง ปรับปรุงสถานที่ต่อยอด โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน กศน.อำเภอเขาสวนกวาง ต้อนรับคณะนิเทศการดำเนินงาน จากสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กิจกรรม โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ หลักสูตรการรู้หนังสือไทย ร่วมประชุมโครงการชี้แจงการฝึกอบรมบุคลากรกศน.แบบออนไลน์ หลักสูตรการจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองผู้สูงอายุ จัดโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันไวรัสโคโรนา จัดโครงการพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ
การจัดการเรียนการสอนพบกลุ่ม กศน.ตำบล ทั้ง 6 ตำบล การจัดการเรียนการสอนพบกลุ่มนักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษ กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำของชำร่วยจากผ้า หลักสูตรศิลปประดิษฐ์ ทุงใยแมงมุม หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรช่างปูน หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายพัฒนาวิชาการ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ โครงการค่ายประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด
กศน.อำเภอซำสูง จัดการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมชีวิตปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 ณ กศน.อำเภอซำสูง จัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงโครงการสืบสานศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล ทฤษฎีบันได 9 ขั้น ณ กศน.อำเภอซำสูง จัดกิจกรรมตามโครงการ พัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อลดจำนวนและอัตราป่วย ด้วยโรคไข้เลือดออกในประชากรทุกกลุ่มอายุ ณ กศน.อำเภอซำสูง ห้องสมุดประชาชนอำเภอซำสูง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชน ด้วยรถโมบายห้องสมุด โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ และชั้นเรียนวิชาชีพของกศน.อำเภอซำสูง วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 รับการนิเทศตรวจเยี่ยม การจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย คณะนิเทศจากสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น โดยนิเทศห้องสมุดประชาชนอำเภอซำสูง และกศน.ตำบลห้วยเตย
กศน.อำเภอกระนวน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ ตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แจกสื่อการเรียนการสอนให้กับนักศึกษากศน.ทุกตำบล จัดกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษากศน.ทุกตำบล จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพ หลักสูตรการจักสานตะกร้า จัดกิจกรรมอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ ได้แก่ การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำขนมดอกบัว และจัดกิจกรรมโครงการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรโคกหนองนาโมเดล บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด นอกจากนั้น กศน.อำเภอกระนวนยังจัดกิจกรรมเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์กศน.อำเภอ จัดประชุมเฉพาะกิจบุคลากรกศน.อำเภอกระนวน สัปดาห์ละ1ครั้ง จัดบุคลากรเข้าร่วมประชุมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ และจัดบุคลากรอบรมกับสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นทุกโครงการ